สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ดุกดุยรักโลก ฐานการเรียนรู้ดุกดุยรักโลกเป็นฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนดิน เนื่องด้วยโรงเรียนของเรามีขยะประเภทอินทรีย์ที่เหลือจากโรงอาหารในแต่ละวัน พวกเราจึงคิดหาวิธีกำจัดขยะประเภทอินทรีย์ในบริเวณโรงเรียนของเราครับ จึงเกิดฐานดุกดุยรักโลกขึ้นมาครับ ในฐานของเราเลี้ยงไส้เดือนอยู่ 3 สายพันธุ์ คือ 1. ไส้เดือนลายเสือมีลักษณะเด่นคือ ตัวมีหางสีเหลืองและกลิ่นตัวเหม็นครับ 2. AF หรือ African Nightcrawler มีลักษณะเด่นคือเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วครับ 3. ไส้เดือนเซมเงินหรือ Blue Worm มีลักษณะเด่นคือ ตัวมีกลิ่นหอมและตัวเล็กเรียวยาวครับ
ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมบ่อเลี้ยง สามารถใช้ได้หลายรูปแบบ ซึ่งในฐานของเราจะใช้เป็นกะละมังและเจาะรูข้างใต้ประมาณ 0.5 เซนติเมตร เราจะนำมูลวัวแช่น้ำไว้ประมาณ 3 คืน เพื่อให้มูลวัวเกิดการย่อยสลาย เกิดความนิ่ม ลดความร้อน ลดกรดและลดแก๊สครับ หลังจากที่เรานำมูลวัวแช่น้ำไว้ประมาณ 3 คืน ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมูลวัวใส่ลงในภาชนะที่เลี้ยงปริมาณ 2 ใน 3 ของภาชนะที่เลี้ยง แล้วรดน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นครับ เราจะรดน้ำลงในบ่อเลี้ยงก่อนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบ่อเลี้ยงก่อนนะครับ แล้วเราจะปล่อยไส้เดือนลงไปในกะละมังประมาณ 200 กรัมต่อ 1 กะละมังครับ เราจะเลี้ยงไส้เดือนภายในโรงเรือน 1 เดือน และเก็บมูลไส้เดือนอาทิตย์ละ 1 ครั้ง และให้อาหารจำพวกผักผลไม้ ที่เหลือจากโรงอาหาร อาทิตย์ละ 1 ครั้ง ครั้งละ 200 กรัมต่อ 1 กะละมังครับ เราจะต้องรดน้ำทุกๆ 5 วัน หรือในเมื่อบ่อเลี้ยงมีการแห้งเกินไป ส่วนน้ำที่ไหลลงมา เราจะเอากระมังรองไว้ เพื่อนำไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือนครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูวิธีการเก็บมูลไส้เดือนกันนะครับ เราจะต้องเก็บมูลไส้เดือนอาทิตย์ละ1 ครั้งครับ โดยการปาดหน้าภาชนะที่เลี้ยงเพื่อเก็บมูลไส้เดือนครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการร่อนมูลไส้เดือนกันนะครับ โดยเราจะใช้นวัตกรรมเครื่องร่อนมูลไส้เดือนที่โรงเรียนจัดทำขึ้นมาครับ และเทมูลไส้เดือนลงไปเลยครับ เมื่อเราร่อนเสร็จแล้วมูลไส้เดือนก็จะหล่นลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เราจะแยกตัวไส้เดือนและมูลวัวที่ชิ้นใหญ่ๆครับ เมื่อเราร่อนมูลไส้เดือนเสร็จแล้ว เราจะนำมูลไส้เดือนไปตากไว้ในร่มให้แห้งครับ
อัตราส่วนในการใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน ไม้กระถางเราจะใช้ 100-200 กรัมต่อกระถางทุกเดือน ไม้ผลเราจะใช้ 1-2 กิโลกรัมต่อต้น วัสดุสำหรับเตรียมดินเราจะใช้ผสมกับขุยมะพร้าว 1 ต่อ 1 เท่ากันค่ะ อัตราส่วนในการใช้น้ำหมักจากมูลไส้เดือน เราจะใช้น้ำหมัก 600 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำ 10 ลิตร แล้วนำไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะ ประโยชน์ของการเลี้ยงไส้เดือนคือ ไส้เดือนสามารถเป็นขยะอินทรีย์เป็นปุ๋ยหมักได้ เราสามารถผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพจากมูลของไส้เดือน มูลของไส้เดือนมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชผักมากมาย มูลของไส้เดือนสามารถควบคุมการเกิดโรคภายในพืชได้ และมูลของไส้เดือนสามารถเพิ่มอัตราการงอกของเมล็ดพืชค่ะ ข้อควรระวังในการเลี้ยงไส้เดือนคือ ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบความแห้งแล้ง ดังนั้นเราควรพรมน้ำให้ไส้เดือนอยู่เสมอ ไส้เดือนมีศัตรูคือมดแมลงและหนูค่ะ ในการดำเนินงานภายในฐานของเรา เราจำเป็นที่จะต้องมีทุน เราจึงไปยืมเงินมาจากสหกรณ์สวัสดิการของโรงเรียน เพื่อนำมาเป็นทุนในการดำเนินงาน ภายในฐานของเราเลี้ยงไส้เดือนทั้งหมด 12 กะละมัง ใน 1 กะละมัง เราจะใช้มูลวัวประมาณ 10 กิโลกรัม เป็นเงินจำนวน 10 บาท ผลผลิตที่ได้ต่อกะละมังประมาณ 3 กิโลกรัม เราจะแบ่งขายเป็น 2 ระบบ คือ การขายส่งและการขายปลีก การขายส่งเราจะนำไปส่งให้กับสหกรณ์ผลผลิต แล้วสหกรณ์ผลผลิตจะนำไปส่งต่อให้กับสหกรณ์ร้านค้า ใน 1 กิโลกรัมเราจะขาย 18 บาท ค่าบรรจุภัณฑ์ 3 บาท ต่อกะละมัง หักลบต้นทุนแล้ว ใน 1 กะละมังเราจะได้กำไรประมาณ 41 บาท ในการขายปลีกเราจะขายกิโลกรัมละ 20 บาท ค่าบรรจุภัณฑ์ 3 บาทต่อกะละมัง หักลบต้นทุนแล้ว ใน 1 กะละมังเราจะได้กำไรประมาณ 47 บาทค่ะ เมื่อสิ้นปีการศึกษาเราจะแบ่งกำไรทั้งหมดเป็น 2 ส่วน คือ 70% และ 30% 70% แรกเราจะนำมาเป็นทุนในการดำเนินงานครั้งต่อไป 30% ที่เหลือเราจะนำมาเฉลี่ยให้กับนักเรียนแกนนำภายในฐานค่ะ